เอาละครับ มาเจาะลึกกันดีกว่า สิงหาคม 2025 นี่ OpenAI เขาปล่อยของชุดใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ มาพร้อมกันหลายอย่างมาก
ทั้ง GPT-5 ที่รอคอยกัน แล้วก็กลับมาทำโมเดล Open-Weight ด้วย
แถมยังมีดีลกับรัฐบาลสหรัฐอีกน่าสนใจมากค่ะ
วันนี้เราจะมาแกะดูกันครับ ว่าทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง
เป็นการเดินเกมที่สะท้อนหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่องการพัฒนา AI ตัวท็อปสุดๆ การพยายามทำให้เข้าถึงง่ายขึ้น แล้วก็การเข้าไปอยู่ในสถาบันสำคัญอย่างภาครัฐด้วย
ครับ เริ่มที่ตัวชูโรงก่อนเลย GPT-5 เปิดตัวสดๆ ร้อนๆ มีอะไรใหม่ให้ว้าวบ้างครับ
หลักๆ ที่เห็นชัดคือเรื่องการให้เหตุผลค่ะ คือการคิดอะไรซับซ้อนหลาย ๆ ขั้นตอนเนี่ยทำได้ดีขึ้นเยอะมาก
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็จำบริบทได้ยาวขึ้นมาก คุยกันยาวๆ ไม่ลืม แล้วก็เรื่อง multimodal ที่แบบว่า
ที่รวมข้อความรูปภาพไฟล์ได้ในแชทเดียว
ใช่ค่ะ ทำได้เนียนขึ้นเยอะเลย แล้วก็เคลมว่าแม่นยำขึ้น ลดการตอบมั่วหรือ hallucination ลง
ฟังดูดีมากแต่มีประเด็นที่น่าสนใจคือ ท่าทีของ CEO Sam Altman เองที่ออกมาพูดเหมือนกังวลมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าจับตามาก เขาใช้คำว่ากังวลมาก หรือเปรียบเทียบกับโครงการแมนฮัตตันเลยนะคะ
โหแรงเหมือนกันนะครับ
หรือมีหลุดพูดทำนองว่ารู้สึกเร็วมาก เราทำอะไรลงไป คือมันสะท้อนความรู้สึกว่าเทคโนโลยีมันไปเร็วจริง ๆ เร็วจนแบบว่าสังคมหรือกฎเกณฑ์อาจจะตามไม่ทันเหมือนที่เขาเปรยว่าไม่มีผู้ใหญ่ในห้องอะค่ะ
อืม เป็นคำพูดที่น่าคิดจากคนที่เพิ่งเปิดตัวของใหม่เลยนะครับ แล้วการที่เขาปล่อยออกมาหลายระดับล่ะครับ มีทั้ง GPT-5 ตัวท็อป มีมินิ มีนาโนสำหรับ API แล้วก็มี Pro อีก
ค่ะ อันนี้ก็มองได้หลายมุมอาจจะเป็นเรื่องการจัดการความเสี่ยงก็ได้ค่ะ คือค่อยๆ ปล่อยตัวแรงสุดให้กลุ่มลูกค้าที่ควบคุมได้ก่อน อย่างทีม Enterprise Edu
อ๋อ เหมือนค่อยๆ ดูผลกระทบไปก่อน
ใช่ค่ะ ลดความเสี่ยงจากโมเดลที่มันทรงพลังมาก ๆ หรือก็อาจจะเป็นเรื่องการตลาดด้วย สร้างความคาดหวัง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็สอดคล้องกับความกังวลที่เขาแสดงออกมานะคะ
ครับ ทีนี้เปลี่ยนเรื่องมาที่การกลับลำของ OpenAI หน่อยกับโมเดล Open-Weight ตัว GPT OS 12B กับ 20B นี่คือห่างจาก GPT-2 ไปตั้ง 5 ปีเลยนะครับ ทำไมอยู่ๆ กลับมาทางนี้ล่ะครับ
คำว่า Open Weight นี่สำคัญนะคะ คือเขาเปิดเผยเฉพาะน้ำหนักของโมเดลที่ฝึกเสร็จแล้ว ไม่ใช่ Open Source ทั้งหมด ที่จะมีพวกข้อมูลที่ใช้ train หรือโค้ดด้วย
อ๋อ ครับ เข้าใจแล้ว
เหตุผลหลักๆ ก็น่าจะมาจากความเชื่อของออ l แมนเอง ที่อยากให้ผู้ใช้มีอำนาจควบคุม AI ของตัวเองมากขึ้น แล้วก็เชื่อว่ามันจะช่วยกระตุ้นนวัตกรรมใหม่ๆ ได้
ข้อดีคืออะไรครับพอเปิดแบบนี้
ชัดเจนสุดคือรันบนเครื่องตัวเองได้ค่ะ อันนี้เกรกบร็อกแมนก็พูดถึง คือมันเพิ่มความเป็นส่วนตัว ไม่ต้องส่งข้อมูลไปที่เซิร์ฟเวอร์ OpenAI
อืม อันนี้น่าสนใจ
แล้วตัว 120B นี่ก็ถือว่าแรงพอตัวเลยนะคะ เทียบกับ GPT-4 mini ได้เลยในบางงาน แถมรันบนฮาร์ดแวร์ทั่วไปได้ไม่ต้องแรงมาก
ฟังดูดีเลยครับ เรื่องความเป็นส่วนตัวกับนักพัฒนา แต่พอเปิดแบบนี้ปุ๊บคำถามเรื่องความปลอดภัยก็ตามมาทันทีเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังมาก ๆ คือถึงแม้ตัวโมเดลพื้นฐานเขาจะฝึกมาให้ปลอดภัยระดับหนึ่งแล้ว แต่พอน้ำหนักมันเปิดออกมา คนก็อาจจะเอาไปปรับจูนต่อ เพื่อให้มันเลี่ยงการป้องกันต่างๆ ได้ง่ายขึ้น ความรับผิดชอบตรงนี้ก็ตกอยู่กับผู้ใช้มากขึ้นค่ะ
แล้วเรื่อง hallucination ล่ะครับ ตัวเล็กๆ แบบนี้น่าจะมีเยอะกว่าตัวใหญ่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ มีแนวโน้มจะ hallucinate มากกว่าโมเดลใหญ่อยู่แล้ว แต่ทาง OpenAI เขาก็ประเมินแล้วนะคะ ว่าความเสี่ยงด้านความสามารถอันตรายจริง ๆ เช่น พวกอาวุธชีวภาพ เคมี หรือการโจมตีไซเบอร์เนี่ยยังถือว่าต่ำอยู่
ครับผม มาถึงประเด็นสุดท้ายที่ก็ฮือฮาไม่แพ้กัน คือการจับมือกับ GSA
ค่ะ สำนักงานบริการทั่วไปของสหรัฐ
ให้หน่วยงานรัฐบาลกลางใช้ ChatGPT Enterprise ได้ในราคาแค่ 1 ดอลลาร์ต่อหน่วยงานในปีแรก
ค่ะ 1 ดอลลาร์ถ้วนถูกมาก
อันนี้มันราคาเชิงสัญลักษณ์ชัด ๆ เลย เป้าหมายจริง ๆ ของ OpenAI คืออะไรครับในการเจาะตลาดภาครัฐ
ก็คือเปิดประตูให้กว้างที่สุดเลยค่ะ ราคา 1 ดอลลาร์นี่คือแทบจะให้ใช้ฟรีเลย เป้าหมายหลักก็เพื่อสนับสนุนแผน AI ของรัฐบาลอย่างที่ทรัมป์เคยประกาศไว้ ช่วยลดงานเอกสารเพิ่มประสิทธิภาพบริการประชาชน อะไรทำนองนั้นค่ะ มีอบรมให้ด้วยนะ
จุดสำคัญคือเรื่องข้อมูลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ OpenAI ย้ำชัดเจนว่าไม่นำข้อมูลของลูกค้าธุรกิจหรือภาครัฐไปใช้ฝึกโมเดลต่อเด็ดขาด
แล้วก็มีเรื่องการรับรองความปลอดภัยด้วย
ค่ะ GSA เขาออก Authority to Use หรือ ATU ให้ ซึ่งมันเหมือนเป็นใบรับรองความปลอดภัยสำหรับหน่วยงานรัฐบาลกลาง ถือเป็นก้าวใหญ่มากของ OpenAI ในตลาดนี้เลย เพราะคู่แข่งอย่าง Anthropic หรือ xAI ก็กำลังเข้ามาเหมือนกัน
สรุปภาพรวมทั้งหมดเราเห็น 3 เรื่องใหญ่ ๆ จาก OpenAI ในเดือนนี้เลยนะครับ มี GPT-5 ที่ทรงพลังมาก แต่ก็มาพร้อมคำถามและความกังวล
ค่ะ แล้วก็มี GPT-OS ที่เปิดกว้างขึ้น ให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แต่ก็มีความท้าทายเรื่องความปลอดภัยตามมา
และสุดท้ายคือการรุกเข้าสู่ภาครัฐอย่างเต็มตัวผ่านดีลกับ GSA
ถูกต้องค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็โยนคำถามสำคัญกลับมาที่เราทุกคนให้ต้องคิดต่อนะคะ ว่าในขณะที่ AI มันเก่งขึ้นมาก ๆ อย่าง GPT-5 เข้าถึงง่ายขึ้นมาก ๆ อย่าง GPT-OS แล้วก็กำลังจะเข้าไปอยู่ในระบบสำคัญสำคัญ อย่างระบบราชการผ่าน GSA ด้วยความเร็วขนาดเนี้ย
อืม
คำถามคือแล้วมนุษย์เราล่ะ จะยังควบคุมทิศทางมันได้อยู่ไหม สังคมเราจะปรับตัวรับมือทันหรือเปล่า
ซึ่งมันก็วนกลับไปที่ความกังวลที่แซมออฟมันพูดออกมานั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือคำถามเดียวกันเลยค่ะ